และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเลื่อนเคอร์ฟิวไปห้าทุ่ม
เฮ้ย เป็นจั่งใด เลื่อนเคอร์ฟิวห้าทุ่ม อื้อ เป็นจั่งใด คืนนี้จวด
และนี่เป็นอาการของทหารที่โดนงดลาในช่วงโควิด
ผมจะไม่พลาดนะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมพลาดไปสองเถื่อ มาดู เรียบร้อยท่านผู้ชม ผมยิงถึงมันจังจะเลยเห็นไหม ยังพังงาบพังงาบอยู่ ดู นี่ลูกที่ผมยิงมา เฮ้ยแต่ทำไมมันได้ปลาปริญญา สงสัยนกอินทรีคาบปลาปริญญามาและผมยิงถือปลาปริญญาตอนที่นกอินทรีมันกิน แต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าปล่อยมันไปนกอินทรีเดี๋ยวผมจะกินปลาปริญญา อ่ะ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 ต่อไปผมต้องทำการ ดังไฟก่อนนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาดังไฟแบบเอาหินทุบเลยนะผมจะไม่ใช้กับไฟเลย เดี๋ยวผมจะหาก่อกองไฟก่อน
และนี่เป็นอาการคุยกับเพื่อนที่ชอบเพลงพักก้อน
เลือดออกทำไมคุณดูเลือดออกคุณไปโดนอะไรมามันบวมและมีเลือดออก
ไส้กรอกก็หนูไปร้านไส้กรอกไปกวนตีนแม่ค้าเลยโดนเขาฝันซอก
เดี๋ยวก่อนรับปากซอยใช่เปล่าบอกว่าเพิ่มไปกวนตีนมามีดยังปักอยู่ที่กระดอน
กระดึงออกที่หม้อ
ดึงออกแล้วมันจะเจ็บกระดอก
และนี่เป็นอาการของคนที่เรียนสี่ปีแต่จบแปดปี
เป็นได โก้ไว้ก่อน หลักสูตรสี่ปีกูเรียนจบ ในแปดปีได้ แก้ว
และนี่ฝีมือแบบอาชีพกับฝีมือสมัครเล่น
I think I'm losing my mind.
What? What the f?